สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนด้วยค่ะเด้อมื้อนี้แม่ยายจอยกะไปได้หนวดปลาหมึกมาพี่น้องนี่แม่ยายจอยกำลังสิพาพี่น้องมาลวก ลวกก่อนเนาะค่ะเนาะหนวดปลาหมึกยักษ์พี่น้องสิพาพี่น้องมายำยำหนวดปลาหมึกยักษ์จ้ะซื้อมาเด้อค่ะพี่น้องจ้าซื้อมาซื้อมาแต่ว่า อันดับแรกเฮาสิมาลวกให้มันซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะเฮาสิมาลวกให้มันอันนี้ก่อน หายแข็งก่อนหายแข็งก่อนเพราะว่าซื้อมาและกะซื้อมาสองชุดนะคะเนาะพี่น้องหนวดปลาหมึกยักษ์ว่าสั่นนี่จ้ะแล้วมาเฮ็ดยำแซ่บๆกินนำกันพี่น้องก็มีน้ำยำมีเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้าให้มันห่อนก่อนเนาะเพราะว่ามันแช่ตู้เย็นไว้แล้วมันก็แข็งพี่น้องแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็แข็งเฮาก็จะอุ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอุ่นจักหน่อยให้มันบ่แข็งเกินไปเนาะค่ะจ้าเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพอแล้วล่ะจ้ะพี่น้องอุ่นนิดเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสุกแล้วเขาลวกมาให้เราสุกแล้วเนาะแต่แค่เราแค่เอามาแช่เย็นแล้วมันก็มีความแข็งนิดนึงเนาะค่ะเฮาก็สิอุ่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิตักขึ้นเลยจ้ะพี่น้องตักขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวเฮาจังสิไปยำกันเนาะจ้ะเนาะลวกหนวดเฮาลวกหนวดปลาหมึกสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็มาเตรียมคลุกยำเลยค่ะเขาก็สิใส่อันนี้มาให้จ้ะพี่น้องเขาก็สิหั่นแบบนี้มาให้เฮาหอมแขกกับกับใบผักชีฝรั่งนะคะเนาะผักชีฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องจ้านี่จ้ะผักชีฝรั่งแบบนี้แบบนี้เขาก็สิใส่น้ำยำเลยจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยนี่ค่ะเขาก็น้ำยำก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องใส่ปลาร้านิดนึงพี่น้องนี่จอยให้เขาใส่ปลาแดกนิดนึงนะคะเนาะยำน้ำยำเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนี่ละจ้ะคลุกเข้าให้เข้ากันสะดวกพี่น้องทุกมื้อนี่จะกินหยังสะดวกสบายทุกอย่างค่ะหลังจากนั้นถ้าก็สิได้ใส่หนวดปลาหมึกยักษ์ที่เฮาได้ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะคลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้องนี่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่สุดยอดเลยพี่น้องเมนูนี่แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อเฮากะสิเตรียมตักใส่ถาดไปกินนำกันเด้อพี่น้องจ้าไปกินกับแม่ยายจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าไปจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาจ้าเฮายำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเฮาก็มากินเลยค่ะพี่น้องจ้าสุดยอดเลยน้ำยำเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ามากินกับแม่ยายจอยเด้อจ้าอืมหนวดปลาหมึกที่เฮาได้ลวกตะกี้นี่มันนึบนึบเคี้ยวหนึบหนึบกรุบกรุบนะพี่น้องอืมแซ่บ น้ำยำเข้มข้น นัว เผ็ด เปรี้ยว แล้วก็มีรสหวานนิดๆพี่น้อง แม่จอยบอกบอกกล้า สดน้ำหลาย เดี๋ยวมันสิสมัคร ขออนุญาตดูด ดูดน้ำพี่น้อง หืม เผ็ดสะใจค่ะ กินง่ายพี่น้อง อืม เพิ่นใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง ใส่เครื่องยำใส่หลายคัก พวก หอมแขก ใส่หลายแห้ง สุดยอดพี่น้อง สะใจ เผ็ด อู้ เหือหย่อยเหือยางพี่น้อง กินน้ำแก้เผ็ดก่อน มันเป็นน้ำ กาแฟได้นี่พี่น้อง อู้สุดยอดค่ะพี่น้องแซ่บสะใจค่ะพี่น้องจ้าเนาะจอยกับแม่ใหญ่จอยกะ ว่าผิดบ่ถืกพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ให้เกียรติรับชมคลิปแม่ใหญ่จอยจนจบนะคะเนาะแล้วก็ยังคงให้กำลังใจแม่ใหญ่จอยบ่ได้หายไปไสนะคะพี่น้องจ๋าแม่ใหญ่จอยกะ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ แม่ใหญ่จอยผิดพลาดประการใดแม่ใหญ่จอยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะหรือว่าสิมีคำแนะนำมาให้แม่ใหญ่จอยใต้คลิปกะซอยซอยแนะนำแม่ใหญ่จอยเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะแม่ใหญ่จอยยินดีรับฟังทุกคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จอยลาไปซ้ำนี่ละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า